สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่าน ท่านที่เข้ามารับชมช่องของป้านันบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 13 สิงหาคม 2566 นะคะ พบกับป้านันบอนสีเนาะ เดี๋ยว ป้านันวันนี้ป้านันจะจัด โปรให้นะคะ ค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่ 50 บาทนะคะ วันนี้ค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่ 50 ปลายทางป้านันเหมาเหมาอยู่ที่ 70 บาทนะคะสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวป้านันจะมีให้ตั้งแต่ราคา 50 บาทนะคะ 50 บาท 70 บาท 100 บาทนะคะ วันนี้เนาะเดี๋ยวป้านันก่อนอื่นเนาะเดี๋ยวป้านันพามาชม ที่ว่าต้นเขาใหญ่เต็มที่ก่อนเนาะท่านผู้ชม ต้นนี้นะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าพญาพันวัง อันนี้เขาใหญ่เต็มที่แล้วท่านผู้ชมสามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้เลยรอลูกๆหรือว่าจะ ผ่าหัวได้เลยนะคะ อันนี้คือเรียกว่าพญาพันวังต้นต่อไปนะคะ เดี๋ยวป้านันพาชมเนาะ ต้นนี้เขาเรียกหนุมานเชิญธงนะคะ วันนี้ป้านันพามาดูอันนี้ต้น ที่ว่าเขาใหญ่เต็มที่นะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวป้านันมีปล่อยให้ต้นที่ว่าเขายังไม่กัดสีเท่าไหร่ แต่ว่าก็คือราคาที่ป้านันปล่อย เดี๋ยวป้านันพาไปดูนะคะ อันนี้คือต้นใหญ่เขาหนุมานเชิญธงถ้าใคร ชอบ ต้นที่ว่ากัดสีโตขึ้นเขาจะเต็มที่ของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม ถ้าชอบก็ติดตามคลิปของป้านันไว้เลย เดี๋ยวป้านันจะพาดูแม่ๆเสร็จป้านันก็จะไปบอกราคาที่ ต้นที่จะปล่อยนะคะ อันนี้ก็นางวิชุดาท่านผู้ชม นางวิชุดาโตเต็มที่เขาก็จะสวยประมาณนี้นะ สวยมากเลยดูนะ สวยค่ะป้านันก็มีจำนวนปล่อยให้นะคะ วันนี้นะ ดูนะคะ สวยมากท่านผู้ชมเขาโตเต็มที่เขาสวยมากเลย อันนี้ป้านันเลี้ยงนอกตู้นะเนี่ย สวยๆขนาดนี้เลย ต้นนี้น้องมีชื่อว่าสีเบญจรงค์น้ำทองนะคะ สีเบญจรงค์น้ำทองป้านันรู้สึกว่าจะมีปล่อยให้หนึ่งกระถางนะคะเดี๋ยวป้านันพาไปดูเนาะ นี่นะโตขึ้นเต็มที่เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ป้านันแยกลูกเขาไป เดี๋ยวต้นที่ป้านันจะปล่อยก็คือเป็นลูกของต้นนี้นะคะ ท่านผู้ชม ต้นนี้น้องมีชื่อว่าผีเสื้อสมุทรนะคะ ผีเสื้อสมุทรสูงนะคะ ท่านผู้ชมเป็นบอนสูงเป็นบอนแบบบ้านๆแต่เขาสูงแข็งแรงนะคะ นามว่าผีเสื้อสมุทรนะคะ ถ้าใครสนใจเอารอนะคะ รอ เดี๋ยวตามกันไป อย่างนี้เขาเรียกนะคะ อันนี้เขาเรียกนางเรไรนะคะ นางเรไร สีชมพูออกอย่างนี้คล้ายๆวาสุกีนะท่านผู้ชม แต่วาสุกีเขาจะไม่มีขอบเขียวนะคะ อันนี้ก็มีขอบเขียวเขาเลยเรียกนางเรไรนะคะ จะสีออกหวานๆนะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวป้านันพาไปดูนางเร วาสุกีอันนี้นางเรไรนะคะป้านันก็มีจำนวน ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่า วาสุกรีป้านันก็ชอบสลับชื่ออยู่เรื่อย อันนี้วาสุกรีปลายแหลมๆหวานๆสีชมพูอย่างนี้นะคะ ท่านผู้ชม ใบแหลมยาวเลย สีชมพูหวานๆสวยๆเลยป้านันก็มีนะคะ มีแบ่งให้นะคะวันนี้นะ อันนี้พามาดูต้นที่ว่าเขาใหญ่เต็มที่ก่อนเนาะว่าใหญ่เต็มที่เขาจะเป็นอย่างนี้นะ นะคะ อันนี้มีนามว่ารวยล้นฟ้านะคะ รวยล้นฟ้าไทยนะคะ ท่านผู้ชม ขนาดตรงนี้อยู่ใต้ต้นไม้นะเนี่ยท่านผู้ชม เขาก็ยังกัดกระดูกขาวนะ ดูนะคะป้านันก็มีจำนวนให้นะคะ อันนี้รวยล้นฟ้าเด้อ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าธัญมณีป้านันได้มาในนามธัญมณีนะท่านผู้ชม นี่นะคะ สวยๆเลยใบใหญ่มากท่านผู้ชมดูนะสอง นี่เลย สองฝั่งเลยใหญ่มาก ใหญ่ๆธัญมณีป้านันก็มีให้นะคะ มีแบ่งปันให้อันนี้แดงๆท่านผู้ชมแดงๆสีมรกตนะคะ น้องมีชื่อว่าสีมรกตท่านผู้ชม แดงๆอย่างนี้สีมรกตนะคะ เขาจะสูงใหญ่แข็งแรงนะคะ จะเป็นบอนสูงใหญ่แข็งแรงป้านันก็มีให้นะคะ ถ้าใครอยากได้ อันนี้คือโตเต็มที่แล้วนะคะ ใบกออย่างนี้ใบแบบนี้พร้อมผ่าได้เลย ใบแบบนี้นะคะ ลายแบบนี้น้องมีชื่อว่าซับทวีคูณนะคะ ท่านผู้ชมป้านันก็มีแบ่งให้นะคะซับทวีคูณเขากัดสีโตเต็มที่เขาจะสวยๆเลยท่านผู้ชมดูลวดลายเขานะคะ สวยมาก ขอบอกเลยว่าสวยจริงๆ ซับทวีคูณ ต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าสีปราดท่านผู้ชมสวยจัง นี่นะขนาดกัดยังไม่หมดทุกใบนะคะ ท่านผู้ชม กัดยังไม่หมดทุกใบป้านันมีแบ่งปล่อยนะคะ โตขึ้นเขาจะสวยแบบนี้นะคะ อันนี้ป้านันเอามาให้ดูป้านันตั้ง ทำฟอร์ม เลี้ยงไว้หนึ่งกอเอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ นี่นะกัดสีแล้วเขาจะสวยแบบนี้โตขึ้นเขาจะสวยแบบนี้นะคะ ใครสนใจใครชอบใครยังไม่มีก็ทักป้านันมานะคะ เบอร์โทรป้านันก็ 0812810775 นะคะ โทรมาได้เลย แอดไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่านางสวหะท่านผู้ชมนางสวหะ ก็นี้กระถางนี้น้องมีชื่อว่านางสวหะนะคะแดดมันส่องภาพจะออกไม่ค่อย สวยเท่าไหร่ท่านผู้ชม นะ น้องมีชื่อว่านางสวหะป้านันก็มีแบ่งให้เนอะ อันนี้จะเป็น พระนารายณ์พระนารายณ์นะคะพระนารายณ์ใครยังไม่มีนะคะเขาจะเป็นใบใหญ่ สีแดงอย่างนี้เลยท่านผู้ชมสวยมากเขากัดเต็มที่เขาจะแดงหมดเลยนะ สวยๆเลยพระนารายณ์นะคะ กระถางนี้เป็นแม่จอมของป้านันนะคะป้านันได้ แบ่ง ลูกไปแล้วนะคะผ่าหัวแล้วอันนี้แม่จอมเขานะคะมันชื่อมิตรไมตรีนะคะน้องชื่อว่ามิตรไมตรีอันนี้คือแก่เต็มที่นะคะท่านผู้ชมใบแข็งๆหนาๆแดงแป๊ดเลย นะคะแต่ตอนเล็กๆเขาจะมีกระดูก อีกสีหนึ่ง พอโตเต็มที่เขาจะเป็นแดงขนาดนี้เลยท่านผู้ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าทุ่งรัตนานะคะท่านผู้ชมใครชอบสีเหลืองนะคะใครชอบสะสมสีเหลืองออกหวานเลยนะคะชื่อทุ่งรัตนานะคะ อันนี้จะเป็นธิดาแม่กลองอันนี้ธิดาแม่กลองท่านผู้ชมโตเต็มที่เขาจะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยกันเลย ป้านันก็สะสมอยู่สีเหลืองอ่ะแต่ก็ยังได้ไม่ครบนะคะ ก็ยังได้ไม่ครบ สะสมกันไปเรื่อยๆแบ่งปันกันไปเรื่อยๆมีจำนวนก็แบ่งปันกันนะคะ เรามาเริ่มต้นแรกกันเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวป้านันพา ดูราคาที่ว่าเริ่มต้นแรกกันเลยอันนี้จะเป็นหนุมานอมพระพรา หนุมานอมพระพราท่านผู้ชมเขายังกัดสีไม่เต็มที่นะคะแต่ความสูงได้แล้วใบใหญ่แข็งแรงละ ป้านันให้อยู่ที่50 บาทนะคะกระถางละ50 บาทนะคะใครสนใจ โทรหาป้านันได้เลยนะคะแอดไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยเบอร์ โทร 0812810775 นะคะ เปิดได้ด้วยหนุมานอมพระพรา ต้นต่อไปจะเป็นหนุมานเข้าเฝ้าหนุมานเข้าเฝ้านะคะท่านผู้ชม กระถางละ50 บาทเหมือนกันนะคะ50 บาทเลยป้านันให้กระถางละ50 บาท ต่อมาเป็นหนุมาน หนุมานออกศึก หนุมานออกศึกป้านันก็ให้อยู่ที่50 บาทนะคะท่านผู้ชม 2-3 อย่างแล้วเนาะ ให้อยู่ที่ราคา50 บาทนะคะใครเอาอะไรก็จดชื่อแคปได้ก็แคปนะคะจดชื่อจดราคาโทรหาป้านันได้เลยนะคะ เริ่มต้นที่ราคา50 บาทเนาะวันนี้เดี๋ยวจะสลับกันไปเนาะท่านผู้ชม50มั่ง70มั่ง100มั่งเนาะแล้วต้นต่อไป นกหัสดายุนกหัสดายุท่านผู้ชมเป็นบอนปลายแหลมนะดูนะสวยนะคะท่านผู้ชม มีหัวแล้วเนอะยาวๆนี่นะ นี่ต้น ป้านันให้อยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะอันนี้จำนวนมีน้อยเนาะท่านผู้ชมเขาไม่ค่อยให้ลูกนะป้านันเลยขอกระถางละ100 บาทนกหัสดายุนะคะ ต้นนี้นะคะบอนกาบเสียนนาคราชท่านผู้ชมมีตำหนิหน่อยนึงนะคะมีตำหนิหน่อยนึงป้านันดึงมาแล้วมันเกาะกันมีลูกแล้วนะคะท่านผู้ชมมีลูกออกมาด้วย ป้านันให้อยู่ที่70 บาทนะคะบอนกาบนาคราช พร้อมลูกนะคะมีใบตำหนิป้านันเลยให้ราคานี้เลย70 บาทเลยนะคะ ใครสนใจบอนกาบนาคราชนะคะ สวยๆเลยต่อมาจอมทัพท่านผู้ชมจอมทัพนะคะนี่นะใบแดงเข้ม สะโพกจมูกตรงนี้สี เขียวๆนะคะมีลูกด้วยป้านันให้อยู่ที่50 บาทเลยจ้าวันนี้ให้50 บาทนะคะ ให้อยู่ที่ราคา50 บาท อันนี้จะเป็นไก่แก้วตาเสือไก่แก้วตาเสือนะคะ ป้านันให้อยู่ที่50 บาทเหมือนกันวันนี้นะคะ วันนี้เท่านั้นนะคะ ให้อยู่ที่50 บาทนะคะ ไก่แก้วตาเสือ ใสแข็งแรงแข็งแรง ราคา50 บาทจ้า ต้นต่อไปจะเป็นเพชรพิรุณ เพชรพิรุณป้านันก็ให้อยู่ที่50 บาทนะคะ เพชรพิรุณ ราคานี้นะคะสะสมได้สะสมเลย เป็นราคาของที่เขาขายลูกไม้กันเลยนะคะท่านผู้ชม เพชรพิรุณบอนมีชื่อนะคะท่านผู้ชม ป้านันให้50 บาท ต้นต่อไปต้นต่อไป เดี๋ยวป้านันพาชมก่อนเนาะ สหัสเดชะท่านผู้ชมสหัสเดชะนะคะ ป้านันก็ให้50 บาทนะคะสหัสเดชะ50 บาทเลย ต้นนี้เป็นพระบังโพยภัยพระบังโพยภัยก็ให้50 บาทนะคะ น้องมีชื่อว่าพระบังโพยภัย เป็น อยู่ในตับเสาเทวดาประจำบ้านนะคะ พระบังโพยภัยอันนี้ก็สีขาวอีกต้นหนึ่งปีกนางฟ้าท่านผู้ชม ปีกนางฟ้า สีขาวสวยๆเลยป้านันต้นนี้ให้อยู่ที่70 บาทนะคะ ปีกนางฟ้านะคะ ใครยังไม่มีนะคะ ชื่อดีมากเลยปีกนางต้นนี้น้องมีชื่อว่าสอนรักนะคะ ท่านผู้ชมสอนรักป้านันให้อยู่ที่70 บาทนะคะ ให้อยู่ที่70 บาท หลวงราชนะคะ2ต้นในกระถางท่านผู้ชม2ต้นในกระถางสวยๆเลย ป้านันให้อยู่ที่50 บาทนะคะ2ต้นในกระถาง50 บาทเองนะคะ สวยๆกันเลยยิ่งโตยิ่งสวยท่านผู้ชมหลวงราชเสน่หา ต้นนี้สุรเสนนะคะพญาสุรเสน ป้านันให้อยู่ที่100นะคะ อยู่ที่100สีหวานหวานกันมาแล้วนะคะสวยๆเลย100 บาทนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่านพเก้านะคะท่านผู้ชมเขาแผงแดงออกมาอย่างเดียวเลยป้านันให้อยู่ที่70 บาทนะคะนพเก้าแผงแดงนะคะ สวยๆเลยท่านผู้ชมใบบิดพลิ้วอย่างกระนางพลิ้วเลยท่านผู้ชมแผงมาสวยมากเลยนะเนี่ยต้นเนี้ยใบนาแข็งแรง ป้านันให้อยู่ที่70 บาทนะคะจดชื่อจดราคาบอกป้านันด้วยนะคะเพราะป้านันพูดสลับไปสลับมาบางทีหลงเนาะบางทีหลงราคานะคะ กระถางนี้น้องมีชื่อว่านางพลิ้วนะคะท่านผู้ชมท่านใดยังไม่มีนะคะนางพลิ้วก็หายากเหมือนกันนะเป็นบอนเก่าที่หายากนะคะทำจำนวนได้ยากเหมือนกันป้านันให้อยู่ที่100 บาทนะคะนางพลิ้วนะคะ ต่อมานะคะต่อมาเป็นพญาพันวังป้านันตัดใบเขาออกนะคะท่านผู้ชมเลยเหลือแบบพอเขาพุ่งมาเขามีหัวแล้วก็เนี่ยอันต้นนี้ได้ก้านเดียวอยู่แต่เดี๋ยวเขาก็ออกมานะคะอกแอ่นแล้วที่กัดสีอย่างนี้มีหัวมีนั่นนะเดี๋ยวออกไปก็มีลูกนี่ดูนะดูแต่ละกระถางเนี่ย มีลูกออกมาแล้ว ป้านันให้กระถางละ100 บาทนะคะพญาพันวังมีหัวนะคะสามารถไปผ่าไปขยายพันธุ์ได้หรือถ้าไม่ผ่าไม่อะไรก็ปล่อยไว้เฉยๆเดี๋ยวลูกเขาก็ออกมาแบบนี้นะคะนี่นะ ป้านันให้กระถางละ100 บาทใหญ่เต็มที่เลยป้านัน ไม่เขาเรียกอะไรไม่ มันไม่สวยตรงใบเยอะป้านันก็ตัดใบเขาเลยตัดใบแล้วเขาแก่เต็มที่เขาก็ออกมาเลยท่านผู้ชมสวยมากเลยตอนนี้สีชัดเจนมาเลย อันนี้จะเป็นปีกกินนารีปีกกินนารีป้านันก็ให้อยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะปีกกินนารี100 บาทนะคะ ใครอยากได้โทรมาได้เลยนะคะท่านผู้ชมที่ป้านันพาไปดูแม่เนาะมิตรไมตรีอันนี้เป็นไม้แยกหน่อป้านันนะที่ป้านันบอกว่าแยกหน่อมาเอาป้านันให้อยู่ที่50 บาทนะคะมิตรไมตรีกระถางนี้นะคะเป็นไม้แยกหน่อมานะ ถ้าเขาเต็มที่คือเขาจะไม่มีกระดูกขาวเลยท่านผู้ชมเขาจะแดงหมดเลยแดงใบหนาแข็งเลย มิตรไมตรีนะคะ กระถางนี้น้องมีชื่อว่าชมพูพญาชมพูพญาป้านันให้อยู่ที่70 บาทท่านผู้ชมมีลูกมาแล้วนะคะมีลูกออกมาแล้ว มีหัวมีลูกแล้วนะคะให้70 บาทนะคะชมพูพญา ใบใหญ่มากนะท่านผู้ชมไปเปลี่ยนกระถางแล้วใบ ใหญ่มากเลยอันนี้จะเป็นกุมภกันนะคะท่านผู้ชมกุมภกันป้านันให้50 บาทนะคะมีลูกแล้วด้วย50 บาทนะคะป้านันเด็ดใบเขาออกนะอันนี้ใบเขานั่น นะคะกำลังออก นั่นมีหูมา มีติ่งหูแล้วนะคะท่านผู้ชม กุมภกันนะคะ50 บาทเลยใครอยากได้โทรมาได้เลยนะคะ ต้นนี้หนุมานท่านผู้ชมหนุมานขัดสมาธินะคะ ป้านันให้อยู่ที่70 บาทนะคะหนุมานขัดสมาธิ สวยท่านผู้ชมสวยมากเลยดูกัดผีเสื้อสมุทรนะคะผีเสื้อสมุทรกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่70 บาทท่านผู้ชม ทุกไลฟ์ป้านันให้อยู่ที่100นะไลฟ์นี้ป้านันให้อยู่ที่70 บาทนะคะท่านผู้ชม สวยๆเลยกัดสีมาสวยๆเลยนะคะต้นใหญ่แข็งแรงนะคะต้นนี้นะคะเป็นหนุมานหักด่านนะคะท่านผู้ชมหนุมานหักด่านป้านันให้อยู่ที่100 บาทนะคะ หนุมานหักด่านนะคะ100 บาท สวยเลยท่านผู้ชม สีขาวเยอะมากเลยท่านผู้ชมหนุมานหักด่าน นางสวหะนะคะนางสวหะ พร้อมลูก1ต้นนะคะ ให้อยู่ที่70 บาทนะคะ70 บาท จดชื่อจดราคานะคะ70 บาทนะคะนางสวหะนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าขุนศรีคชคงกำลังกัดสีมาแล้วท่านผู้ชม ขุนศรีคชคงป้านันให้อยู่ที่100 บาทนะคะ100 บาทมีลูกออกมาแล้วด้วยนะ มีลูกออกมาแล้วกำลังกัดสี100 บาทนะคะ สวยๆเด้อท่านผู้ชม นี่นางเลไลที่ป้านันบอกอ่ะที่ว่าสวยๆอ่ะท่านผู้ชมนางเลไล หน้าหวานๆเลยท่านผู้ชม สวยๆเลยค่ะนางเลไลป้านันให้อยู่ที่100 บาทนะคะนางเลไล ต่อไปธาตุบางแก้วโอ้โหสองต้นในกระถางเลยท่านผู้ชมป้านันให้อยู่ที่70 บาทธาตุบางแก้วสองต้นในกระถางให้อยู่ที่70 บาทนะคะ ใครเอากระถางนี้แคปได้ก็แคปเลย โอ้ยนางเลไลต้นนี้ก็สวยท่านผู้ชมป้านันให้อยู่ที่100 บาทกระถางนี้100 บาทใหญ่มากเลยท่านผู้ชม ให้อยู่ที่100 บาทนะคะ เอาถางไหนบอกป้านันได้เลย อันนี้จะเป็น ตะละแม่กุสุมาตะละแม่กุสุมากำลังออกลูกมาเต็มเลยท่านผู้ชมเอาป้านันให้อยู่ที่70 บาทนะคะ ตะละแม่กุสุมาสีชมพูหวานๆ70 บาทนะคะ สวยๆกันเลย เดี๋ยวป้านันพาดูสิ อันนี้เขาสมิง เขาสมิงเขาสมิง มีจำนวนน้อยเหมือนกันอันนี้เอาป้านันให้อยู่ที่100 บาทนะคะมีลูกอะไรอยู่ข้างๆอีกต้นหนึ่ง เขาสมิงนะคะ100 บาท อันนี้จะเป็นตะระแม่จันทาตะระแม่จันทาป้านันให้อยู่ที่70 บาทนะคะตะระแม่จันทาสีจะเข้มกว่า ตะระแม่กุสุมานะคะ ตะระแม่จันทาให้อยู่ที่70 บาท เดี๋ยวป้านันพาไปดูสีปราดนะสีปราดที่ป้านันจะปล่อยให้นะวันนี้นะคะสีปราดป้านันให้อยู่ที่50 บาทเลยท่านผู้ชมกำลังกัดสีมาแล้วนะคะให้อยู่ที่50 บาทนะคะ มีอยู่ไม่กี่กระถางโอ้โหอันนี้ลูกเป็นพวงเลยท่านผู้ชม ให้อยู่ที่กระถางละ50 บาทใครไวใครได้นะคะ มีอยู่3กระถางนะคะท่านผู้ชมดูนะ ให้กระถางละ50 บาทเลย สีปราดสีปราดมี3กระถางนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะ ทั้งหมด3กระถางนี้ก็รออีกหลายวันอยู่เหมือนกันกว่าป้านันจะเปิดตู้อื่น นะคะ ใครต้องการต้นไหนต้นอะไรทักถามป้านันมาได้นะคะ พระนารายณ์พระนารายณ์เดี๋ยวป้านันเลือก ให้เลย พระนารายณ์ป้านันให้อยู่ที่ต้นละ70 บาทนะคะสำหรับไลฟ์นี้ให้อยู่ที่70 บาทรีบกันเลยนะคะ รีบกันเลย วันนี้นะคะ ต้นละ70 บาทพระนารายณ์นะคะ อุ้ยนางพลิ้วนางพลิ้วต้นนี้สวยท่านผู้ชม100นะคะนางพลิ้ว จำนวน ทำจำนวนยากมากไม่ค่อยมีจำนวน ตู้นี้มี4กระถางนะคะนางพลิ้วนะคะ นางพลิ้วมี4กระถาง โอ้ยชมพูทวีป โอ้ยหวานจึงๆเลยท่านผู้ชมเอาป้านันให้100 บาทเอาใครไวใครได้นะคะ ใครชอบหวานแหววมาเลย มีให้3กระถางนะคะ เลือกเอานะใครจะเอากระถางไหนนะคะโอ้ยหวานหวานเลยท่านผู้ชม กระถางละ100นะคะ อันนี้อะไรเอ่ยสวยจังท่านผู้ชม ป้านันไม่ได้ขายสักทีลืมชื่อเลยเอาป้านันสำหรับกระถางนี้พิเศษเลยป้านันให้ที่150 บาท สวยมากเลยท่านผู้ชม ใบหวานๆเลยเอาให้อยู่ที่150 บาทเอาใครชอบกระถางนี้ป้านันลืมชื่อเนอะ บอกที่ว่าป้านันลืมชื่อนะคะ ให้อยู่ที่150 บาทนะ ต้นต่อไปต้นต่อไป นี้มีอะไรมั่งใส่รวมกันเลยท่านผู้ชมอันนี้เป็นกระจุกเลยมีองค์หญิงทอฝันศิลาหุ้มทองแล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้ กี่ต้นเนี่ยเป็นจุกเลย ป้านันให้อยู่ที่150 บาท150 บาทเลย รวม2อย่าง3อย่างเลยท่านผู้ชม แค่ได้องค์หญิงทอฝันไปป้ายนี่ก็สวยแล้วเนี่ย150 บาทบอกป้านันนะคะ ว่าที่เป็น มีองค์หญิงทอฝันด้วย อันนี้ก็เป็นนางเสือดาว นางเสือดาวป้านันก็ให้อยู่ที่50 บาทนะคะ นางเสือดาวให้อยู่ที่50 บาท มี4กระถาง นางเสือดาวมี4กระถางนะคะท่านผู้ชม มี4กระถางนะ ต้นนี้นะเป็นนางรากสดนะคะท่านผู้ชมนางรากสดป้านันให้อยู่ที่150 บาทนะคะ150 บาท ต้นใหญ่ๆกันเลยนะคะ150 บาทนะคะนางรากสด อันนี้ปีกนางฟ้านะคะท่านผู้ชมหลงอีกกระถางหนึ่ง มีลูกขึ้นมา2ด้วยเนี่ยยาวๆเลยป้านันทางนี้ป้านันให้อยู่ที่150 บาทนะคะ150 บาทปีกนางฟ้านะคะท่านผู้ชม ดูนะ แหลมๆยาวๆนะคะ ปีกนางฟ้า อันนี้เป็นลูกไม้ของป้านันนะคะเป็นลูกไม้ธาตุบางแก้วกับเจ้าปอแก้วรวมกันเขาออกมาเป็นอย่างนี้เลยท่านผู้ชมใบใหญ่ๆกลมๆสีชมพูหวานๆนะป้านันให้อยู่ที่100 บาทนะคะ ให้อยู่ที่100 บาทไซส์ใหญ่แล้วนะอยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ ให้อยู่ที่100 บาทนะคะกระถางนี้นะสวยๆเลยท่านผู้ชมหวานหวานถางนี้อีกถางหนึ่งนะคะกระถางนี้อีกถางหนึ่งเล็กกว่ากันหน่อยนึงอยู่ในกระถาง4ท่านผู้ชมแต่ใบดกกว่านะดูนะ ป้านันให้อยู่ที่70 บาทนะคะท่านผู้ชม ลูกเจ้าปอแก้วกับ ธาตุบางแก้วนะคะ ดูนะสวยๆเลย ต้นนี้หนุมานเชิญธงหนุมานเชิญธงป้านันให้อยู่ที่70 บาทนะคะท่านผู้ชมให้อยู่ที่70 บาท หนุมานเชิญธง หน้าเขาแดงแป๊ดเลยท่านผู้ชม ค่ะสำหรับวันนี้เนาะสำหรับวันนี้ป้านันก็จะ มีมาแบ่งปันให้ประมาณนี้เนาะท่านใดสนใจต้นอื่นที่ป้านันไม่ได้พูดที่ว่าไปยังไม่ถึงเนาะป้านันไม่ได้พูดก็ทักถามมากันได้เนาะป้านันคิดราคากันเองราคาย่อมเยานะคะคุยกันได้เนาะเดี๋ยวป้านันบอกค่าส่งอีกทีนึงค่าส่งวันนี้นะคะวันนี้เหมาเหมาอยู่ที่50 บาทถ้าปลายทางเหมาเหมาอยู่ที่70 บาทนะคะ ไม่บวกเพิ่มต้นละนะคะทุกวันนี้ป้านันจะมี50 บาทบวก10นะแต่วันนี้เหมาเหมาให้เลย50 บาทเอากี่ต้นก็ได้นะคะ ถ้าปลายทางเหมาเหมาอยู่ที่70 บาท ก็สนใจต้นไหนต้นอะไรโทรมาเบอร์โทรป้านันได้เลย 0812810775 นะคะสนใจต้นไหนโทรหาได้เลยทักถามกันได้เลย เพราะว่าจะพูดวันละ พักวันละพักนะคะเดี๋ยว ไลฟ์ใหม่คลิปใหม่แล้วก็เจอกันอีกทีหนึ่งเนาะป้านันก็ขอ กราบสวัสดีจ้า